สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึง DS-Asset นะครับ แล้วก็การใช้งานระบบโมดูลวัสดุคงคลังนะครับ ก็จะพูดถึงระบบ วัสดุคงคลังก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับ ใน System Set ในกำหนดค่าพื้นฐานนะครับกำหนดคลังสินค้ากำหนดบริษัทกำหนดคลังย่อยนะครับ ตามนี้ กำหนดให้ครบก่อนนะครับ แล้วค่อยไปกำหนด ก็คือเราค่อยสามารถใช้งานโมดูลอื่นได้ อย่างเช่นกำหนดคลังสินค้านะครับ อย่างตัวนี้ก็จะกำหนดไว้ที่ มีอยู่ 10 คลังนะครับ ใช้อยู่ 10 คลัง อย่างเช่นวัสดุครุภัณฑ์วัสดุนะครับ ก็ชื่อคลัง รหัสคลัง แล้วก็ชื่อผู้รับผิดชอบ สถานที่ตั้งราคา แล้วก็ชื่อผู้ออกใบสั่งซื้อนะครับ ในส่วนผู้ชื่อผู้ออกใบสั่งซื้อนะครับ มันจะไปออก ใบปริ้นรายงานนะครับ จะดึงชื่อคนนี้ไปแสดงที่รายงานนะครับ นี่เหมือนกัน เสร็จแล้วมากำหนด รายการบริษัทผู้ขายนะครับ ถ้ามีผู้ขายก็เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วมากำหนดคลังย่อยนะครับ คลังย่อยในที่นี้คือในส่วนของการเบิกจ่ายให้แผนกแต่ละแผนก แต่ว่าแผนกในระบบของ DS-Asset จะไม่มีคลังย่อยที่เป็นเก็บ อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มีนะครับ ก็คือเบิกจากคลังใหญ่แล้วก็ไปตัดจ่ายจากคลังย่อยเองนะครับ แล้วก็กำหนดรายการสินค้านะครับ การกำหนดรายการสินค้านะครับ ก็มีส่วนสำคัญก็คือมันจะมีข้อจำกัดและก็การใช้งานอยู่คร่าวๆนะครับ อย่างเช่น เราจะเพิ่มข้อมูลสินค้าใหม่นะครับ สมมติจะเป็นกระดาษ A4 นะครับ หน่วยนับนะครับ เราจะจ่ายเป็นอะไรนะครับ เป็นริมหรือเป็นกล่อง โดยทั่วไปเราจะกำหนดเป็นกล่องเป็นริมนะครับ ริม เป็นริมริม หน่วยบรรจุก็ต้องเป็นริมเหมือนกันนะครับ เวลาเบิกจ่ายเราจะได้เบิกจ่ายเป็นริมต่อริม รับเข้าเวลารับเข้าแล้วถ้าเราซื้อเป็นกล่องมาเราก็ต้องแกะกล่องมา แล้วก็ในกล่องนั้นมีกี่ริม แล้วก็กำหนดไปนะครับ ก็คือข้อจำกัดของโปรแกรมนี้ยังอยู่ที่การจำกัดหน่วยบรรจุนะครับ จะต้อง กำหนดหน่วยบรรจุให้ตรงกับหน่วยนับ นะครับ ถ้ากำหนดเป็นริมก็เป็นริม เป็นริมนะครับ แล้วก็หน่วยบรรจุจะเป็น1ต่อ1เสมอนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ ก็คือริม1ริมก็จะมีอยู่ในกล่องเท่าไหร่ ก็คือต้องนับเป็นชิ้นๆเป็นริมไปเลยนะครับ กำหนดคลังที่จะเก็บนะครับ คลังพัสดุ ถ้าเกิดว่ารายการนั้นเป็นรายการของแลบก็ให้กำหนดกลุ่มแลบนะครับ ตามนี้ ประเภทราคาสืบไหมก็ต้องกำหนดตาม รูปภาพถ้ามีรูปภาพก็ใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ ชนิดสินค้านะครับ ถ้าเกิดไม่มีในนี้ก็สามารถเพิ่มชนิดสินค้าได้ ตรงนี้ครับ รูปภาพก็โหลดเข้าไปได้ สมมตินะครับ แล้วก็บันทึกไปนะครับ โอเค ก็คือพยายามกำหนด หน่วยให้ถูกต้องนะครับ เวลาเบิกจ่ายมันจะได้ง่ายในการตรวจสอบ เวลาดูสต็อกการ์ดดูสรุปรายงานจะถูกต้อง ก็คืออยู่ที่การกำหนดหน่วยบรรจุแล้วก็หน่วยนับนะครับที่หนึ่ง <coughs> ต่อไปก็คือจะเป็นการออกใบสั่งซื้อนะครับ ออกใบสั่งซื้อหาดูประวัติเก่าก็ได้ การออกใบสั่งซื้อก็จะออกตามคลังสินค้าแต่ละคลังนะครับ จะแยกกัน จะแยกโดยคลัง สมมติคลังสินค้าพัสดุ เวลา เปิดสินค้าก็จะเห็นเฉพาะสินค้าที่อยู่ในคลังพัสดุเท่านั้นนะครับ จะไม่เห็นสินค้าที่อยู่นอกคลังพัสดุจะไม่เห็นนะครับ <coughs> บริษัทถ้าเกิดไม่มีในนี้ก็สามารถเพิ่มบริษัทได้นะครับ ไปที่ปุ่มบริษัทแล้วก็กดเพิ่มข้อมูล กรอกรายละเอียดเข้าไปใหม่ ได้ครับ <coughs> กำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการกำหนดว่าเราต้องการ ให้ค่า default ของวิธีการจัดซื้อเริ่มต้นนะครับ <coughs> จะเก็บเป็นที่1นะครับ 1 คืออะไร <coughs> 1 ก็คือตกลงราคา 2 คือสอบราคานะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าจะอยู่ที่เลขไหน ภาษีเริ่มต้นนะครับ ภาษีมีภาษีไหม ก็กด Y นะครับ เป็น 1 Y ประเภทเงินงบประมาณนะครับ อ๋อ ตัวนี้ได้ แค่งบประมาณก็คือประเภทเงินงบประมาณตัวนี้ครับ ให้ default เป็นเลขอะไร เป็น2 หรือเป็น 1 อันนี้ก็จะมี2แบบนะครับ กำหนดค่าเริ่มต้นกับโลกคลังสินค้า สถานที่ประกอบการที่ไหนยังไงนะครับ ก็จะกำหนดไว้ แล้วก็บันทึกไป เสร็จแล้วก็กรอกรายการสินค้าที่ท่านตามใบสั่งซื้อที่ตามใบสั่งซื้อเลขที่กำหนด มานะครับ โอวัลติน ราคาก็มี2แบบนะครับ เป็นราคาปกติหรือราคาของแถม นะฮะ <coughs> หน่วยบรรจุจำนวนสั่งซื้อเท่าไหร่ สมมติ 100 ราคาเท่าไหร่ 50 ครับ สามารถ enter enter นะครับ ก็ได้แล้วก็ คีย์ข้อมูลเข้าไปได้ มันจะค้นหา รายการสินค้าที่อยู่ในคลังพัสดุทั้งหมดแสดงนะครับตอนนี้ ภาษีก็จะขึ้นอัตโนมัติให้เรานะครับ แล้วก็หมายเหตุถ้าต้องการใส่คำอธิบาย เพื่อที่จะเอาข้อมูลในส่วนนี้ ไปพิมพ์ลงในใบสั่งซื้อหรือใบขออนุมัติจัดซื้อนะครับได้ สมมติแล้วกันกำลัง ก็บันทึกไป เอายังไม่กรอกบริษัท สมมติบริษัท supply สถานะ รออนุมัติแล้วกัน <coughs> ที่งบประมาณ259โอเค ใบสั่งซื้อที่ยังไม่อนุมัตินะครับมันจะเป็นสีขาวๆอย่างนี้อยู่ สามารถแก้ไขรายการได้อยู่แต่ถ้ารายการ อนุมัติตรงไหนมีการลงบันทึกเข้าคลังไปแล้วสถานะตัวนี้ก็จะล็อกไปไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ จะดูได้อย่างเดียวนะครับ ในการตรวจสอบใบสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการแก้ไขอยู่ก็คือยังไม่ต้อง ติ๊กว่ารับสินค้าครบแล้วนะครับ ก็ให้บันทึกไปก่อน เสร็จแล้วถ้าเกิดต้องการ ส่งสินค้าเข้าไปข้างในนะครับก็ให้ติ๊กตรงที่รับสินค้าให้ครบเสร็จแล้วก็บันทึก นะฮะ แต่ยังสามารถแก้ไขได้อยู่นะครับ แต่ว่า แล้วก็อย่าลืมกำหนดกรรมการตรวจสอบตรวจรับสินค้านะครับ กรรมการในส่วนนี้ก็จะเป็น กรรมการที่จะเอาไปแสดงในใบสั่งซื้อแล้วก็ใบขออนุมัติจัดซื้อมันจะมีเจ้าหน้าที่กรรมการ แสดงตามที่เป็นฟอร์ม เอกสารราชการนะครับ ตรงนี้ สองคนแล้วกัน ปั๊บ เสร็จแล้วก็ ลงรับเข้าคลังก็คือเลือกรายการนี้แล้วก็กดปุ่มลงรับเข้าคลังสินค้านะครับใบรายการนี้ก็จะโอนข้อมูลเข้าไปในคลัง ใหญ่ ก็คือกรอกไปปุ๊บเลขอะไรเล่มที่ไหนสมมตินะครับ วันที่ชำระเงินเท่าไหร่แล้วก็กดปุ่มยืนยันการสินค้านะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันการรับสินค้า รายการตัวนี้ก็จะโอนเข้าไปเก็บไปที่ระบบคลังใหญ่ ก็จะขึ้นสีฟ้าๆแถวนี้ครับ รายการตัวนี้ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับแต่จะดูได้อย่างเดียวนะครับถ้าเราไปแก้ไขสมมติ บังเอิญว่าราคาผิด บันทึกปุ๊บ มันจะเตือนว่า ตรวจสอบรายงานใบส่งเข้าคลังไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็คือไม่สามารถแก้ไขใบนี้ได้แล้วครับเพราะว่ามันถูกโอนไปเก็บไว้ที่คลังใหญ่แล้ว ถ้าต้องการยกเลิกใบนี้นะครับก็คือสามารถยกเลิกได้นะครับต้องตรวจสอบว่ารายการนี้ยังไม่ถูกเบิกไปใช้นะครับโดยใช้วิธีการคลิกขวาครับ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบการเบิกของใบสั่งซื้อนี้ ครับถ้ามีแสดงรายการปุ๊บแสดงว่ามีการเบิกไปแล้วแต่ถ้ารายการนี้ยังไม่มีรายการเบิกก็เป็น รายการว่างๆโบไว้นะครับ ก็สามารถยกเลิกรายการนี้ได้นะครับแต่คือจะแก้ไขไม่ได้แต่จะยกเลิกคือลบทิ้งไปเลยได้เลยนะ ก็เข้าไปที่แก้ไขใบสั่งซื้อนะครับ จะมีปุ่มยกเลิกใบสั่งซื้อครับ เสร็จแล้วก็มีการยืนยัน ครับใบสั่งซื้อตรงนี้ก็จะถูกยกเลิกไปด้วยแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในคลังใหญ่ก็จะถูกเคลียร์ไปด้วยครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในกรณีถ้าเกิดคีย์ข้อมูลแล้วใบสั่งซื้อนั้นผิดคีย์ผิดนะครับ โอเคเอาไปซื้อใหม่แล้วกัน ทดสอบ บริษัท สมมติเป็นแปลงแล้วกัน โอเค ปั๊บโอเคสมมติ ติดต่อแล้วก็โอนเข้าคลังนะครับ แก้ไขแล้วก็ตรวจสอบว่ารับเข้าคลังแล้วครบถ้วนนะครับ บันทึกปุ๊บเสร็จแล้วก็ลงรับเข้าคลังนะครับขั้นตอนก็ประมาณเท่านี้ 01 เลข 10 วันที่ชำระเงิน เสร็จแล้วก็ติ๊กที่ยืนยันการรับสินค้านะครับ จากบันทึกปุ๊บ เข้าคลังมาละ รายการก็คือรายการแปรงล้างห้องน้ำนะครับเราจะเข้าไปตรวจสอบว่าเข้าคลังไปแล้วจริงเท่าไหร่ไหม จริงไหมนะครับ ไปที่เมนูตรวจสอบคลังใหญ่นะครับไปที่ตรวจสอบคลังใหญ่ ค้นหารายการดูก็ได้ครับ ชื่อรายการแปลง ฮะ เสร็จแล้วดู stock card ก็ได้ครับว่ามันมีข้อมูล มาไหม โอเควันที่16คือวันนี้รับเข้า45นะครับ อ๋อแล้วเข้า100ราคา45นะครับ ยังไม่มีการตัดจ่ายนะครับ อันนี้ข้อมูลการรับข้อมูลการจ่ายนะครับ ต่อการก็จะแสดงตามนี้ โอเคเข้าไปแล้วครับ สรุปก็คือใบนี้โอนข้อมูลเข้าไปในฐานคลังใหญ่เรียบร้อยแล้ว สามารถพิมพ์ใบสั่งซื้อได้นะครับ ใบสั่งซื้อ ก็จะมีชื่อผู้ออกใบสั่งซื้อแล้วก็ชื่อผู้สั่งซื้อ <coughs> ตามคลังที่เรากำหนดไว้ตอนตั้งค่า system นะครับตั้งค่าเริ่มต้น ใบขออนุมัติจัดซื้อนะครับ ก็คือต้องพิมพ์ <coughs> ตามแพทเทิร์นนี้ อ๋อไม่ได้กำหนดกรรมการนะครับ <coughs> จริงๆต้องไปกำหนดกรรมการก่อน กรรมการ <coughs> เราสามารถกำหนดได้นะครับ ถึงแม้ใบสั่งซื้อนั้นโดนโอนเข้าไปแล้ว <coughs> ไม่เป็นไร แล้วก็ <coughs> เราก็ไม่ต้องกดบันทึกนะครับเพราะว่าเราบันทึกเข้าไปในนี้แล้ว แต่หน้าจอนี้ไม่ต้องบันทึกเพราะเราไม่สามารถบันทึกได้นะครับ เสร็จแล้วลองพิมพ์ไปว่าจะซื้อใหม่ กรรมการก็จะแสดงว่าเป็นกรรมการใครบ้างตำแหน่งอะไรบ้างนะครับก็จะดึงชื่อมาแสดงครับตามใบสั่งซื้อ แล้วก็ใบตรวจรับนะครับ ใบตรวจรับ ก็ตามที่กำหนดไว้ในคลังใหญ่ว่าผู้ตรวจรับเป็นใครกรรมการเป็นใครนะครับก็จะดึงชื่อกรรมการมาแสดง แล้วก็ใบขออนุมัติจ่ายเงินนะครับ ก็ชื่อเป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นกำหนดไว้ในคลังของพัสดุนะครับว่าเป็นใครบ้าง ก็จะดึงชื่อมาแสดง แบบนี้ แล้วก็ใบพิมพ์ใบนำส่ง อ๋อนี่ยังไม่มีฟอร์มนะครับไม่เป็นไร เราสามารถตรวจสอบได้ว่ามีการรับเข้าคลัง ไปแล้วหรือยังก็คือใบนี้ เลขที่011ครับ011เข้าไปแล้ววันที่ไหนวันที่16รับเข้าวันที่16เหมือนกันนะครับ รายการมีอะไรบ้างก็จะมี1แค่แปรงล้างห้องน้ำ ครับ เสร็จแล้วรายการสินค้านี่รายการสินค้าแปรงล้างห้องน้ำนี่ก็สามารถเบิกจ่ายได้นะครับ วิธีเบิกจ่ายก็ที่เข้าไปที่โมดูล เบิกสินค้าจากคลังใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการเบิกสินค้าคลังใหญ่แบบแยกล็อตนะครับ สมมติหน่วยงาน supply ต้องการเบิกสินค้านะครับก็คือบันทึกพิมพ์บันทึกไปเบิก แล้วก็เลือกคลังแล้วก็เลือกแผนกผู้เบิกนะครับ ไหนจะ เมื่อเป็น งานซักฟอกแล้วกันต้องการเบิก มีบาร์โค้ดนะครับ แปรงล้างห้องน้ำนะครับที่เพิ่งเบิกไป ก็คือมันจะแสดง แปลงแล้วก็หน่วยแล้วก็ล็อตที่เบิกที่ทำการเบิกมาก็คือวันที่16เดือน2 2016มี100นะครับสามารถเบิกจ่ายได้ จำนวนพี่ขีดขอก็สัก15แล้วกัน โอเค เสร็จแล้วก็บันทึกไป โอเค ทีนี้ก็รอให้เจ้าหน้าที่พัสดุเขาอนุมัติก็คือเจ้าหน้าที่ทั่วไปไม่สามารถที่จะอนุมัติสินค้าได้นะครับ แต่พอดีผมเป็น user <coughs> มีสามารถ edit ได้ก็คือกดปุ่มอนุมัตินะครับแต่ว่าหน้าจอนี้คือปุ่มนี้จะมีสิทธิ์เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เป็นดูแลคลังนั้นๆนะครับที่จะมีสิทธิ์ เข้าไปอนุมัติได้ อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ทั่วไปที่อยู่ในฝ่ายแต่ละฝ่ายสามารถคีย์เบิกเองได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะอนุมัติเองได้นะครับ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เขาอนุมัติให้ เสร็จแล้วก็พิมพ์ใบเบิกของหน่วยงาน แล้วก็ให้เขาเซ็นรับสินค้าตอนเอามาเอาสินค้านะครับ เซ็นครับ ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลฝ่ายพัสดุก็ชื่อใครก็จะดึงมาจากฟอร์มที่เราตั้งค่าไว้ใน แผนกคลังสินค้านะครับ โอเค มาดูส่วนของการ ตรวจสอบสินค้านะครับหน่วยย่อย ตัวนี้เอาไว้ตรวจสอบ แผนกที่มีการเบิกจ่ายนะครับ ติดตาม การเบิกจ่าย ว่าเขาเบิกจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะครับ ของปีงบประมาณนั้นๆมาดูสรุปรายงานนะครับ รายงานของคลังวัสดุ ของเดือนนี้แล้วกัน ก็จะมีให้ดู2แบบนะครับ ก็คือถ้าเราไม่เลือกปุ๊บ มันจะดูทั้งหมด แต่ถ้าต้องการดูเฉพาะรายการของแถมกับรายการปกติ รายการปกติกับรายการของแถมมันต่างกันยังไง ก็คือรายการปกติก็คือเราสั่งซื้อใบสั่งซื้อ มาปกติแล้วครับ แต่ถ้า บังเอิญว่าเราซื้อสินค้าแล้วเขาแถมมาด้วย ก็ต้องแยกใบสั่งซื้อนั้นเป็น ประเภทรายการของแถมกับของปกติ ของแถมมีไหม ไม่มีนะครับ เดือนนี้ไม่มี รายการปกติ ก็ตรวจสอบได้นะครับ คงเหลือเท่านี้จริงไหม ลองคลิกดูแล้วก็เลือกดู stock card ดูนะครับ ก็ตรวจสอบดูว่ามีการรับการจ่ายตรงกันไหม การรับมารับเข้าเท่านี้ เหลือเท่านี้ รับ200ยังเหลือ900อยู่ มีการเบิกจ่าย ก็คือจะมีฝั่งรับกับฝั่งจ่ายนะครับ แล้วก็ตรวจสอบดูมี in out เท่าไหร่ คงเหลือ 268 จริงไหม ก็คือคงเหลือตรงนี้ 268 ถูกต้องครับ อันนี้ ก็ไปตรวจสอบนะครับ นี่ก็แยกเป็นประเภทว่าประเภทแต่ละประเภทมีการเบิกจ่ายเท่าไหร่ ก็จะดูเลขตรงนี้ครับ ตรงนี้กับเลขตรงนี้ตรงกันไหม นะครับ ตรวจสอบดูนะครับ โอเค ระบบคงมีประมาณเท่านี้ครับคร่าวๆตอนนี้ ก็ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่ดูแลฝ่าย ก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลคลังแต่ละคลังนะครับทำการ backup ข้อมูลทุกครั้งนะครับ ที่ backup ก็คือเข้าไปที่เมนูกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ ให้ท่าน backup เก็บไว้ที่เครื่องท่านด้วย ในกรณีถ้าเกิดว่ามีปัญหา เราสามารถกู้คืนได้ โดยทั่วไปแล้วผมก็จะ backup ให้ทุกวันหรือว่าทุกอาทิตย์นะครับ แป๊บเดียวครับ เพราะว่าข้อมูลไม่เยอะ การ backup มันจะ backup ทั้งหมดเลยครับ ทั้งระบบทุกสารระบบ ทั้งระบบครุภัณฑ์ระบบซ่อมบำรุง เพราะมันอยู่ที่ฐานเดียวกันนะครับ ก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อ๋อแล้วก็มีระบบ เก็บ log ด้วยนะครับ เพราะว่าในตัวในการแก้ไขข้อมูลในแต่ละคลังสินค้าอะไรเงี้ย อย่างเช่นใบ PO หรือใบ Stock Card ถ้ามีการแก้ไขปุ๊บ ระบบก็จะมีการเก็บ log คล้ายๆกับ Hot P นะครับ ตัวนี้ สามารถเข้าไปดูได้ในที่ตาราง KSK log โอ้จะเยอะเหมือนกันนะ ตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถดู preview ข้อมูลได้ view data view all data นะ ซึ่งในส่วนนี้ครับถ้าเกิดว่ามีการลบใบสั่งซื้อทิ้ง เราสามารถกู้คืนข้อมูลส่วนนี้ได้ แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ CDS ไว้ แล้วก็ไป append ในข้อมูลตารางนั้นๆนะครับ โอเคครับ คงมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลให้เพิ่มอีกทีนะครับ โอเคขอบคุณครับ